สวัสดีครับ พบกับผมกับช่องรอยไถพัฒนานะครับผมใน อี พี นี้นะครับเดี๋ยวเรามาใช้ตัว Storage นะครับผมของตัว Supabase กันนะครับผมเราอยู่ที่หน้าแรกนะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ตัว Supabase ไว้ที่ใต้คลิปด้วยนะครับผมเริ่มจากไหนครับเริ่มจาก Document เขาดีกว่านะครับเริ่มจาก Document เขาดีกว่า ไปที่ Storage ครับ Storage อ๋อ Bucket นะครับผม Bucket นะครับผมก็คือตัวตะกร้าคืออะไรของเราเนี่ยนี่ Bucket นะครับผม อ๋อเขาก็บอกเฉยๆมีอะไรเอาไปที่ Upload Upload นะครับผมก็คือเราจะใช้ตัว Bucket โอ้โค้ดเขาก็มีให้อยู่แล้ว Upload from ไปที่ Bucket ไหนนะครับผมอัปโหลดอะไรเราอะไรไปนะครับผมเพราะฉะนั้นเราต้องไปสร้างตัว Bucket ก่อนนะครับผมไปสร้างตัว Storage ของเราก่อนพูดง่ายๆนะครับผมอ่าหน้านี้เอาไว้งี้ก่อน ให้ทุกท่านกด Control ค้างไว้แล้วกดคลิกที่ Dashboard ล็อกอินก่อนนะครับล็อกอินก่อนนะครับเพราะเราจะเข้าไป Supabase ของเรา Control ค้างไว้แล้วคลิกที่ Dashboard ยังจำหน้านี้กันได้ไหม เราเคยสร้างตัว Database กันแล้วนะครับผม Database เราอยู่ที่นี่นะ อย่าเพิ่งไปลืมเขานะครับผม คลิกที่โปรเจกต์ของเราครับ คลิกที่โปรเจกต์ของเรา ก็จะมีกราฟ มีเกราฟอะไรบอกของเขาเนาะนะครับผม เดี๋ยวเราไปสร้าง bucket กันนะครับผมมาที่ด้านซ้ายให้เลื่อนเมาส์มาที่ด้านซ้ายนะครับผมไปที่ storage ครับ storage ตัวนี้นะครับผม โอ้โห ยังไม่มีเลย หน้าอนาถนะครับผม ตรงนี้คือการตรงสร้าง bucket นะครับ สร้าง bucket ซ้ายมือ อ่ะเรา new bucket ขึ้นมาใหม่ ผมใช้ชื่อว่าอะไรดีนะ landmark bucket แล้วกันนะ landmark bucket <laughs> landmark bucket โอเคนะครับ กด save ครับผม save เลย ได้มาแล้วนี่ landmark bucket เรายังไม่มีอะไรข้างในตะกร้าเลยนะครับผมยังไม่มีอะไรข้างในเลย ให้เรามาที่ policy ก่อนครับ มากำหนดกฎเกณฑ์เขาหน่อยกำหนดนโยบายเขาหน่อย policy landmark bucket ของเราไปที่ new policy get start quickly full custom เฮ้ย อย่างเราเนี่ยมันต้อง full นะครับผมเอ่อ policy name อ่ะ default ไปก่อน F A U L T default นะครับผม insert ครับผม เราจะให้เขา insert แน่นอน เขาก็จะเปิด you can highlight function เขาจะเปิดไฟใช้ up function upload ให้เรา get public U R L เอาไว้ดึง เอาไว้ get ข้อมูลตัว URL รูปภาพนะครับผม ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด target row ขอดูหน่อยนะครับ อืม ไม่มีอะไรนะครับผม ไป รีวิวครับผม ติ๊กแค่ insert นะครับ รีวิวเลย save เลย ได้ไหม เดี๋ยวค่อยมากลับมาแก้ <laughs> ได้ไหม ไม่ได้ เดี๋ยวค่อยกลับมาแก้ อ่ะ เรียบร้อย เอาไว้งี้ก่อนนะครับ ไว้งี้ก่อน ลองกดที่ตัว bucket เรา อ่ะ ยังไม่มีอะไร มีของท่านใดมีของแล้วไหมฮะ เฮ้ย ไวเกินนะครับ ไวเกิน เดี๋ยวเราไปเชื่อมตัว Supabase กับตัวโค้ดของเรานะครับผมเพื่อที่เราจะใช้ตัวโค้ดตัวนี้นะครับผมซึ่งมันจะต้อง set up ตัว URL your project URL กับ key โอเคนะครับโอเคนะครับโค้ดอันนี้ทิ้งไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปไหนนะครับผมอ๋อติดตั้งตัวนี้ด้วยติดตั้งตัวนี้ด้วยเดี๋ยวค่อยว่ากันเราไปหา key ก่อนสองตัวนี้ก่อน ไปที่โปรเจกต์ของเราครับ ไปตรงไหนอะ Project Setting Project Setting นะครับผม เอ พี ไอ นะครับ เอ พี ไอ นี่คือ Project URL ของเรานะครับผมนี่คือ Secret Key ของเรา ก๊อปไปวางครับก๊อปไปวางในไฟล์ env ของเรานะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาสร้างไฟล์ไม่ใช่สร้างไฟล์มาเติมมาเติม env local ของเราเนี่ยเดี๋ยวเราเติมตัว next public next public Clerk อืม Supabase next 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 Clerk secret Clerk secret อะไรนะ Supabase URL URL เท่ากับตึ๊ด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 กับ Supabase key โอเคนะครับผมกด copy มาเลย มาวางเลยนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาแล้วก็ตัว key ของเรานะครับผมก๊อปมาเลยนะครับก๊อปมาเลย ตัวนี้ ไม่ใช่ก๊อปตัวดอกจันมานะครับทุกคน <laughs> ผมออกผมเลื่อนหลบหน่อยนะครับผมปึ๊บ key ว่างปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยนะครับเรียบร้อยสองตัวนี้นะครับสองตัวนี้นะครับผมสองตัวนี้นะครับโอเคมาที่ bucket ของเราเหมือนเดิม Storage นะครับผมอ่ะรอรอรอนะครับผมเดี๋ยวเราไป connect กันนะครับผมตัว Supabase Key นะครับผมไปที่ตัวแท็บแรกของเราแท็บแรกของเราเดี๋ยวเราติดตั้งตัว add Supabase เจ เอส ตัวนี้ก่อนนะครับผม add Supabase เจ เอส ตัวนี้ก่อนนะครับไปที่ command ของเรา stop เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจริงๆผมใส่สรุปไว้ให้ทุกท่านอยู่นะครับผมใน readme เหมือนเดิมนะครับใน readme เหมือนเดิมปึ๊บล่างสุดเลยนะครับผมอยู่ในในลิงก์ GitHub เรานั่นแหละนะครับผมตัวนี้นะครับผมติดตั้งตัว Supabase เจ เอส ตัวนี้ ตัวนี้นะครับโอ้ให้เปีย Legacy เหมือนเดิมอ่ะก็ใส่ไปครับผม Legacy peer deps นะครับผม เดี๋ยวผมใส่โค้ดไว้ให้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ อืม ตัวนี้ โอเคนะครับผมติดตั้งเรียบร้อยเนาะ start project ของเราขึ้นมานะครับผม npm run dev เรามาที่โค้ดของเราครับ util ครับผม เดี๋ยวเรา new file ขึ้นมาใหม่เลยนะครับผม ไฟล์นี้จะทำหน้าที่ติดต่อเป็นพวกฟังก์ชันที่เกี่ยวกับการติดต่อตัว Supabase นะครับผม .ts นะครับผม เดี๋ยวเราไปก๊อปโค้ดมาเลยนะ ไม่ต้องก๊อปโค้ดตัวนี้มาเลยนะครับก๊อปโค้ดตัวนี้มาเลย ที่หน้าแรกตัว document แรกของเรานะครับผม วางเลยปึ๊บ วางเลยนะครับผม เดี๋ยวเราประกาศตัวแปรมาตัวแปรหนึ่งนะครับผม const bucket name ทำไมเขาขึ้นแนะนำวะ อ๋อ ตรงนี้ อ่า โอเค ได้นะครับผม ของเราชื่อ landmark mark bucket นะครับผม landmark bucket แล้วก็จะเป็นตัว U R L U R L ของเราก็คือตัว process จุด env จุด ตั้งชื่อว่าอะไรวะ Supabase U R U R L Supabase U R L กับตัวที่สองไอ้ key นะครับผมก็คือ process จุด env จุด Supabase key โอเคนะครับ อ่ะเดี๋ยวประกาศ type ให้เขานิดนึง as เป็น string as เป็น string เอา U R L ก็มาใส่ตรงนี้นะครับผมตัวแปร U R L key นะครับผมก็มาใส่ตรงนี้ key เสร็จแล้วครับ ยากกี่โมงครับผม <laughs> อัปโหลดไฟล์ฟังก์ชันไฟล์อ่ะโอเค เอาวงเล็บหาย นี่แหละยากแล้ว ยากแล้วนะครับผม ตัว bucket name ตัวนี้นะครับผมเราก็ใส่ตัวแปร bucket name ของเรา มันยาวไปอ่ะ ขอใส่เป็น bucket เฉยๆได้ไหมฮะ อ่ะ bucket แล้วก็จะอัปโหลดไฟล์ ขออนุญาตมันตัดได้ไหมนะครับผม ตรง ฟอร์มอัปโหลด อ่ะ โอเคนะครับ ตรงนี้โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็จะใส่เอาฟังก์ชันอัปโหลดเนี่ยนะครับผมไปใช้ที่ตัว action ของเรานะครับผม เดี๋ยวเราเขียนให้มันมันใช้งานได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผม Supabase U R L Supabase จุด Storage Upload File ไปที่ bucket นี้ โอเค อ้อ นี่ไง ของข้อมูลที่เรารับส่งมา เดี๋ยวเรารับตรงนี้ก่อนนะครับผม ตัวแปร key ของเราคือ image นะครับผม images นะครับผม เป็นไฟล์ image เป็นไฟล์นะครับผม แล้วก็ทำฟังก์ชัน อันนี้ destructure ข้อมูลออกมา ถ้าได้ error ก็จัดการ error ซะ ถ้าได้ข้อมูลนะครับผมก็โอเค success อยู่ใน else อืม ก็ได้ แต่เดี๋ยวเราเปลี่ยนตรงนี้ก่อน bucket เป็นชื่อ bucket เรียบร้อย ต่อไปอัปโหลดครับผม เราก็ใส่เป็นไฟล์ของเรานะครับ ไฟล์ของเรานะครับผม ก็คือจริงๆ ควรจะตั้งชื่อใหม่ก่อนนะ ตั้งชื่อใหม่ก่อน ถ้าเรายัดไฟล์ลงไปตรงๆเลยเนี่ย มันก็จะเป็นชื่อไฟล์ original นะครับผม เพราะฉะนั้นตั้งชื่อให้มันเป็น unique โดยส่วนใหญ่ก็ตั้งเป็นเอาเวลาเอาอะไรมาก็ได้นะครับผม เดี๋ยวเรา const time stamp มาเลย เท่ากับ date now อันนี้ง่ายสุดแล้วนะครับผม เท่ากับ date now นะครับผม แล้วก็ new name เท่ากับเราจะต่อ string นิดนึงนะครับผม ก็คือ time stamp ของเรานะครับผม ขีดด้วยสมมุติสมมุตินะครับผม เอารอยไถอ่า land สมมติสมมุตินะครับรอยไถ ขีด time stamp นะครับผม ขีด image จุด name image คือมาตัวนี้ก็คือชื่อเก่าเขานะครับผม ชื่อเก่าเขาอะนะครับผม จัดไป image จุด name เขาคือแนะนำเราอยู่แล้วนะครับผม type เขาเป็นไฟล์ เราก็ได้ชื่อใหม่มา ได้ชื่อใหม่มานะครับผมก็ส่งไป มีไฟล์ path อัปโหลดเป็นไฟล์ path ก็คือ new name ของเราปึ๊บนะครับผม ไฟล์ตรงนี้ก็คือ image เราใส่ name ใหม่นะครับผมตืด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 แล้วก็รูปภาพของเราที่รับมา เป็นฟังก์ชันนะครับผมที่รับไฟล์มานะ เดี๋ยวต้องไปเรียกใช้อีก ใส่อัปโหลดใส่ image ไป โอเค ถ้า error ทำตรงนี้ ถ้าไม่ error ทำตรงนี้ อ่ะ โอเค อยากทดสอบมากเลย อยากทดสอบมากเลย อยากจะ console log ดูนะครับผม อยากจะ console log ดู แต่เดี๋ยวเขียนใหม่ดีกว่าไหม เขียนให้มันกระชับหน่อย เขียนให้มันกระชับหน่อย เขียนให้มันกระชับตรงนี้ ถ้าไม่ ถ้าไม่มี Data นะครับผม ถ้าไม่มี Data นะครับผม ถ้า Data ไม่สำเร็จนะครับผมจะ throw error ออกไปเลย throw new error ออกไปเลยนะครับผม ก็ตามสไตล์เราที่เราเขียนตัวจัดการ error นะครับผม เราก็จะ throw new error พร้อมด้วย message ที่เราต้องการนะครับผม image upload fail นะครับผม fail ตกกระจายไป สอง ทีปั๊บปั๊บสามทีไปเลย สาม ทีไปเลย อ่ะ return data นะครับผม แต่เดี๋ยวยังคิดว่าน่าจะยังไม่เสร็จนะ เดี๋ยวขอ ขอเอาไปใช้ก่อน async function export อ่ะโอเค ขอเติม export หน่อยนะครับผมขอเติม export หน่อย export async function upload file อยากลองมากเลยนะครับผมไม่รู้ใช้งานได้หรือเปล่า อ่ะโอเค เราลองเอาไปใส่เอาไปใช้ดูนะครับ ลองเอาไปใช้ดูนะครับผม น่าจะเลยน่าจะ เดี๋ยวค่อยมา return ออกอีกครับตรงนี้ โอเค ตึ๊ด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 ตรง action เราครับ action เราอยู่ใส่ละ action เราผ่านการ validate มาแล้วนะครับผมผ่านการ validate มาแล้ว เดี๋ยวเราส่งรูปภาพไปอัปโหลดหน่อย ส่ง validate file ไปอัปโหลดหน่อย ตัวนี้ผมปิดไปนะครับ ลบทิ้งเลยดีไหม ลบจัด ลบทิ้งเลยนะครับผม validate ก็คือ step นี้ อัปโหลด Supabase step นี้ โอเค เรามาถึง step นี้แล้ว ขอย้ายขึ้นไปเป็นหัวหัวไว้หน่อย อ่ะโอเค ต่อไป step upload image to Supabase นะครับผมก็ const full path ซึ่งเรายังไม่ได้อะไรออกมานะครับผม เราจะอันนี้ไว้ก่อน เท่ากับตัว upload image upload file นะครับผมจาก util แล้วก็ Supabase ตัวนี้นะครับผม แล้วเราก็ใส่ตัว validate file ของเราลงไป ตัวแปรที่เราไปผ่าน validate มาตัว image ของเราเนี่ยนะครับผม ที่เรา log กันเมื่อ อี พี นู่นนะครับผม dot image ด้วย นี่ ส่งแต่รูปไป อยากจะ console log full path ดูมากเลย ถ้าได้ก็คือเกือบจบ เกือบจบนะครับ ได้ก็คือเกือบจบ อ่ะลองอัปโหลดมาซิมันได้อยู่บ่นะครับผม นี่ตัวนี้ refresh สักรอบสิเพื่อความชัวร์ อย่าลืมนึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับทุกคน อ่าโอเค อันนี้อะไรเนี่ย async async อะไรเนี่ย เดี๋ยวค่อยว่ากัน เป็นเรื่องของแผนที่แน่เลย ปึ๊บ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 กรอกไปก่อนทำทรงกรอกไปก่อน เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ผ่านนะครับ เดี๋ยวมันจะไม่ผ่านตัว validate อ่ะ อัปโหลดรูปสิ กด create ไฟล์ต้องน้อยกว่าหนึ่งเมกตึงจัด ตึงจัด ลำบากต้องไปหาไฟล์น้อยกว่าหนึ่งเมกอีก เอา create ไป create landmark success เฮ้ยพูดเป็นเล่น มาได้ไงอ่ะ ได้ของมา นี่ ของมาแล้ว ได้ของมาแล้ว ก็คือ log ตัว full path ตัวนี้นะครับผม log ตัว full path ตัวนี้ ได้ path มาก็คือรูปใหม่ที่ขึ้นต้นด้วยรอยไถตามด้วย time stamp แล้วก็ชื่อรูปภาพเดิม ได้ ไอ ดี ของเขามา ได้ full path มา ได้ full path มา ได้ ไอ ดี มาอ่ะขอมา refresh ที่ตัว bucket ครับผม จริงๆไม่ต้อง refresh ก็น่าจะมาเลยนะ กดที่ landmark bucket ของเรา รูปภาพมาแล้วเข้าแล้ว นี่ โอเค แจม แจม นะครับผม เดี๋ยวเราจะต้องมี get public URL ด้วยนะครับผม ไอตอนตั้งค่าตอนแรกจำได้ไหม จำได้ไหมนะครับผม อ่ะ อย่างน้อยมันก็มาแล้ว อ่ะโอเค โอเค อีกนิดนึงนะครับผม full path มันมาเป็น object นะครับ มันมาเป็น object ทั้งหมด สาม ตัว นี่มันมาทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม อืมอืมเดี๋ยวเราจะต้องส่งเพื่อที่จะไปเอาตัว public URL ด้วยนะครับผม ส่งเพื่อไปเอา public URL ด้วย มาที่ตัวคู่มือของเราก่อนครับ คู่มือของเราก่อน เราได้ใช้ standard upload ไปแล้ว ถูกไหมครับ มันจะมีเขียนทับด้วยนะเนี่ยตัว overwrite เนี่ยนะครับผมก็กำหนดตัว upsert upsert เดี๋ยวเรามาดู serving access นะครับผม เราจะบริการได้ยังไง เราจะเสิร์ฟได้ยังไงล่ะนะครับผม ถ้าเราอยากได้ตัว public URL เอาไปใช้งานนะครับผมนี่เลย data public ประกาศตัวแปรว่า data public URL เอาได้นะก๊อปตัวนี้มาเลยนะครับผมก๊อปตัวนี้มาเลยนะครับนี่ตัวนี้ get public URL ฟังก์ชันของเราครับผม Supabase โอ้โห โอ้โหเอาอย่างนี้เหรอ อ่ะ คอมเมนต์ไว้ก่อน ไอ้ที่เราก๊อปมาเมื่อกี้คอมเมนต์ไว้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวเรามา return ออกไปเลยดีกว่ามา ตัวนี้เลยนะครับผมนี่ Supabase Storage From เนี่ยนะครับผม เดี๋ยวมันจะหลายจังหวะเกิน Supabase จุด Storage From นะครับผม แล้วก็ตามด้วย bucket ของเรา bucket ของเราตามนี้เลยนะครับผม from bucket ของเรา เราจะไป get public URL นะครับผม สิ่งที่เขาต้องการคือรูปภาพ ชื่อของรูปภาพก็คือ new name เรา new name ที่เรามาตั้งเลยนะครับผม โอเคนะครับ สิ่งที่มันได้ออกมานะครับผมคือ data อันนี้เขามาเขามารับเขามา destructure เพื่อเพื่อรับข้อมูลนะครับผม เพราะฉะนั้นเราก็ dot dot data เลยก็คือการเข้าถึง key เลย เข้าถึง key ตัว data เลย แล้วในใน data เนี่ยมันยังจะมี public URL อีกนะครับผมมี public URL อีก ก็ dot public URL เขาขึ้นแนะนำอยู่แล้ว อ่ะ นี่คือสิ่งที่เราจะ return ออกไป มันก็จะจบภายในบรรทัดเดียว ผมขอ enter เนาะ ได้ไหม แบบนี้ได้ไหมครับ เดี๋ยวโค้ดมันตกนะครับผม มันคือโค้ดที่เราไปก๊อปมาเลยนะครับผม เพียงแค่เราจะไม่เว่นเว้อจะมานั่งประกาศค่อยๆรับมา เรา return ออกไปเลย return ออกไปเลย แบบนี้ก็ได้นะครับผม ได้ไหมอ่ะ ลองดู เดี๋ยวก็รู้นะครับผม ทุกท่าน ตรงนี้โอเคไหมครับ โอเคเนาะ ผมไปลองดูหน่อย ผมตื่นเต้นอยากจะรู้แล้วนะครับผม ไหนอ่ะ อ่ะ กรอกมาอีก ปึ๊บ ไป นิ่งเปี้ย นิ่งเปี้ย อ๋อ นี่ไง ได้มาแล้ว ได้ public URL ออกมาแล้ว ไหนลองกด Control แล้วคลิกดูสิ Error not found นะครับผม อาจจะต้องเรียกภายในตัวโปรเจกต์ของเรา bucket not found อ้าว not found จริงเหรอ bucket not found public URL ขอดูนิดนึงนะครับผม bucket ก็นี่ไง bucket new name data public URL ก็ได้ URL ออกมานะครับผม โอเค เดี๋ยวเราค่อยเรียกใช้ในโปรแกรมของเรานะครับ เดี๋ยวเราค่อยเรียกใช้ในโปรแกรมของเรานะครับผม โอเค เป็นยังไงกันบ้างครับใน อี พี นี้นะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะเปิดได้นะ แต่เปิดไม่ได้เหรอ ต้องเรียกภายในโปรเจกต์ของเราเท่านั้นเหรอ อืม public URL อ่ะ โอเค นะครับผม เดี๋ยวเราค่อยไปใช้ตอนหน้าบ้าน ตอนที่อยู่ในบ้าน หน้าบ้านเรา แสดงว่าลอง refresh ดูหน่อย รูปที่สองมาแล้ว อืม ก็โอเคนะ วิวดูหน่อยสิ อืม get URL expire อ๋อ เดี๋ยวตัวผมบังใช่ไหมฮะ ผมขอขยายนิดนึงนะครับผม ขอขยายนิดนึง ผมลองคลิกที่รูปดูนะครับผม มันจะมี get URL มีหนึ่ง week เอาหนึ่ง week สิ copy URL เรียบร้อย ผมขอเปิดเทียบหน่อย โอ้โห ยาวจัด อ๋อฮะ อันนี้น่าจะเป็นลิงก์ที่ provide ให้คนอื่น landmark bucket รอยไถ อืม เดี๋ยวเราค่อยไปเรียกใช้ในโปรแกรมของเรานะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปเรียกใช้ในโปรแกรมของเรา มันมี get แบบนี้ด้วยเหรอ อืม ก็ work นะ นะครับผม work นะ โอเคนะครับผมใน อี พี หน้านะครับผม เราจะมาลงฐานข้อมูลกัน เนี่ย insert ดี บี นะครับผม insert ดี บี นะครับผม โอเค เป็นยังไงกันบ้างครับในการใช้ตัวอัปโหลดไฟล์จาก Supabase ยากไหมฮะ คือเขามี document ให้เราหมดแล้ว มี document ให้เราหมดแล้วนะครับผม ใน อี พี หน้าเรามาเอาลงฐานข้อมูลกัน หรือจะเอาลงเลยดี เอาเลยไหมล่ะ ก็เอาเวทเลยไหมฮะ ไม่ต้องล่ำไรเนาะจะไป อี พี หน้าทำไมนะครับผม await เลยอ่ะ db จุดไม่ได้สิ ต้องไป Prisma db put นิดนึงนะครับผมเดี๋ยวเราไปแต่งตัว Prisma นิดนึงงั้นตัวนี้นะครับผม ที่ schema นะครับที่โฟลเดอร์โฟลเดอร์ Prisma แล้วก็ schema นะครับผม name string description string category string image string province อ่ะมีนะ let long price ขาดอะไร province category อ้าวมันก็ครบแล้วนี่ ไอ้พวกนี้ไม่ต้องมีก็ได้ อืม ก็ได้นะ favorite หนึ่ง สอง สามอ่ะโอเค ลงเลยงั้น ลองดูนะครับผมลองดู await db จุด landmark นะครับผมจุด create ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับผมเราจะเอาอะไรบ้างนะครับผมก็ data ไม่ใช่เอาอะไรบ้างก็ data เรา validate ไว้หมดแล้วนี่นะครับผมก็จะเป็น dot dot เลย ก็คือการคัดลอกตัว object มาวางนะครับผมทำคล้ายๆกับตัวที่แล้ว validate field เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นไปให้ดูนะครับผมตัวด้านบน นี่เลยการ copy ของเรา ที่เหลืออะไรเราก็จับลง เราค่อยๆจับลงนะครับผมจะลงอะไรบ้างนะครับผมเอาอะไรลงบ้าง image image มันไม่เหมือนชาวช่องชาวบ้านชาวช่องเขานะครับผมมันก็จะเป็น full path ก็คือตัว URL ที่เราส่งมันออกมานะครับผมผมอยากรู้แล้วมันจะเปิดได้หรือเปล่า <laughs> ผมก็เนี่ยเข้าใจว่า public URL มันต้องเปิดได้นะ เดี๋ยวเราไปผมอยากรู้แล้วมันจะได้ไหมนะครับผมอ่ะ profile ไอ ดี นะครับผม profile ไอ ดี ก็คือ user จุด ไอ ดี นะครับผม สามตัวอืมก็คงจะได้แหละนะครับผม หลังจากนี้นะครับผมเราก็ปิด ปิดตัวนี้ดีไหม ว่าจะ return redirect เข้าไปหน้าแรกเลย นี่ return direct เข้าไปหน้า redirect เข้าไปหน้าแรกเลย อ่ะลองดูซิทำงานได้อยู่บ่นะครับผม ลองกรอกแบบจริง ๆ จังๆอ่ะ hostel price สองร้อย ต่อคน อยู่ที่นครราชสีมา ปึ๊บ คลิกแถวๆนี้ รูป สมมติรูปนี้มันจะได้อยู่บ่ปึ๊บ กด save โหนานจัง อุ้ย redirect มาหน้าแรก นั่นหมายความว่า นั่นหมายความว่า reload หน่อยสิ รูปมา โอเค รูปมา ไหนขอดูในฐานข้อมูลนะครับผม Table นะครับ Table ตรงนี้คลิก Database นะครับผม แล้วก็ Table Profile Landmark มา กด View View in Table Editor Route สามศูนย์หกศูนย์ ไอ ดี Public URL Image เป็น Text Lat long price create มาครบ latitude longitude เป็น float profile ไอ ดี อืม profile ไอ ดี ไอ ดี นี่เหรอ price สองร้อย time stamp อ่ะ ครบแจมนะครับผม เป็นยังไงครับผม ยากกี่โมงครับผม ยากกี่โมงครับผม มีข้อเราเดี๋ยว อี พี หน้าจะเริ่มสนุกแล้ว จะเอารูปมาโชว์ทำเป็นการ์ดแจมๆนะครับผมทำเป็นการ์ดแจมๆที่หน้าแรกนะครับผม เพราะว่าเรา redirect เข้าไปหน้าแรกแล้ว โอเค แต่ถ้ารูปถ้าไม่ขึ้นเนี่ยเดี๋ยวผมขอกลับมานะ <laughs> ขอกลับมานะนะโอเคนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับใน อี พี นี้นะครับผมยากไหมครับผม ถ้ายากยังไงติดตรงไหน คอมเมนต์คุยกันด้านใต้คลิปนะครับผม ผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับในการใช้ Storage ในการตัวสร้าง bucket ของ Supabase นะครับผมฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกๆท่านด้วยนะครับผมฝากกดลิเกนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับรอยไถพัฒนาและไม่ให้พลาดเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสุดท้ายนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ